สวัสดีครับ หลังจากเกมเมื่อคืนของกลุ่ม F จบลง เราก็ได้โฉมหน้า สิบหก ทีมสุดท้ายของฟุตบอล EURO2020 วันนี้ Friend Sport จะขอพาทุกท่านไปพบกับ สิบหก ทีมสุดท้ายในรอบน็อกเอาท์ว่ามีใครกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่กลุ่ม A Italy ครับเป็นแชมป์ของกลุ่ม A มี Wales เป็นรองแชมป์ กลุ่ม B เบลเยียมครับเป็นแชมป์ของกลุ่ม มีเดนมาร์กเป็นรองแชมป์ กลุ่ม C ครับเนเธอร์แลนด์เป็นแชมป์ของกลุ่ม และมีออสเตรียครับจบเป็นรองแชมป์ กลุ่ม D มีอังกฤษเป็นแชมป์กลุ่มครับ และมีโครเอเชียครับเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม กลุ่ม E มีสวีเดนเป็นแชมป์ของกลุ่มครับ และมีสเปนครับเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม กลุ่ม F ฝรั่งเศสครับเป็นแชมป์ของกลุ่ม และมีเยอรมันครับเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม ส่วนอันดับที่ สาม ที่ดีที่สุดครับจะผ่านเข้ารอบทั้งหมด สี่ ทีม โดยมีทีมชาติ Switzerland ครับที่ สาม จากกลุ่ม A ทีมชาติยูเครนครับที่ สาม จากกลุ่ม C ทีมชาติเช็กครับที่ สาม จากกลุ่ม D และทีมชาติ Portugal ครับที่ สาม จากกลุ่ม F โดยจากการแบ่งสายการแข่งขันครับ สรุปได้ดังนี้ คู่แรกครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติ Wales พบกับทีมชาติเดนมาร์ก คู่ที่ สอง ทีมชาติ Italy พบกับทีมชาติออสเตรีย คู่ที่ สาม ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับพบกับทีมชาติเช็ก คู่ที่ สี่ ทีมชาติเบลเยียมพบกับทีมชาติ Portugal คู่ที่ ห้า ทีมชาติโครเอเชียครับพบกับทีมชาติสเปน คู่ที่ หก ทีมชาติฝรั่งเศสครับพบกับทีมชาติ Switzerland คู่ที่ เจ็ด ทีมชาติอังกฤษครับพบกับทีมชาติ Germany และคู่ที่ แปด คู่สุดท้าย ทีมชาติสวีเดนพบกับทีมชาติยูเครน โดยในคู่แรกของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ จะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ และในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี้ครับ จะมีบิ๊กแมตช์อยู่ด้วยกัน สอง คู่คือ ทีมชาติเบลเยียมครับพบกับทีมชาติ Portugal และทีมชาติอังกฤษครับพบกับทีมชาติเยอรมัน เพื่อนๆคิดว่า แปด ทีมสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฟุตบอล EURO2020 จะมีทีมไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ Friend Sport หากคุณชอบกีฬาเราคือเพื่อนกัน